สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมวกทีมหมวกตกปลานะคะ สนามศุภชุดกีฬาค่ะ ตอนนี้นะคะแอดมินกำลัง เรียงหมวก <laughs> เรียงหมวกนะคะ
เดี๋ยวก่อน ครับ
เพราะว่าเราเพิ่งเราทำเสร็จตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เมื่อคืน แต่ก็จะมาอัดคลิปแล้วก็รีวิวเพื่อที่จะส่งคลิปให้กับลูกค้านะคะ ตอนเช้านั่นเองค่ะ แล้วก็หมวกรอบนี้นะคะ มี2สีค่ะ มีสีเขาเรียกว่าสีนี้ค่ะ สีนี้คือสีอะไรเอ่ย
ขาวดำ ลูกค้าบอกขาวดำ
น่าจะออกครีมนะคะ สีครีมขาวดำครีมดำ กับอีกสีหนึ่งจะเป็นสีนี้ค่ะ หมวกออกสีสันเป็นแบบเลกเก้เลย เป็นแบบนี้นะคะ แดงเหลืองเขียวแล้วก็ดำนะคะ แต่ในกล้องบางภาพอาจจะดูสว่างนิดนึง สีจริงจะไม่ได้สว่างมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูงานนะคะสำหรับงานวันนี้เรียกว่าเป็นงาน
เรียกว่างาน transfer ครับ
งาน transfer นะคะ
ใช่ไม่ใช่งาน text print นะจะหนากว่า แล้วก็มีความยืดหยุ่นมากกว่าครับผมแล้วก็สวยกว่า
สวยกว่า แล้ว
สีไม่ซีดสีไม่ซีด
สีไม่ซีด
ครับ
ตามแอดมินแจ้งเลยนะ
ใช่ใช่
<laughs> เพราะว่านี้เป็นคุณสมบัติพิเศษนะคะ แล้วก็ปกติของเราจะเป็นงานพิมพ์ลาย แต่ที่เห็นอันนี้ไม่ใช่งานพิมพ์ลายนะคะไม่ได้เรียกว่างานพิมพ์ลาย
ไม่ใช่ครับ
แล้วก็งานจริงอะค่ะ จะมีขอบขาวแบบนี้ทุกชิ้นงานนะคะสำหรับใครที่อยาก รีดติดหมวก ติดเสื้อ ติดชิ้นงานทั่วไปก็ได้นะคะ อย่างอันนี้ของพี่ๆเธอเนี่ยที่เขาสั่งเข้ามาจะเป็นรูปนี้นะคะ ซึ่งถ้าเป็นหมวกสีนี้ค่ะ โลโก้จะเป็นสีเหลืองชมพูนะคะ แต่ถ้าเป็นหมวกสี นี้คือสีสามสีนะคะ หมวกจะเป็นโลโก้จะเป็นสีขาวแล้วก็ชมพู เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ สีหมวกจะไม่ได้ถึงกับสดขนาดนี้ แต่ก็ใกล้เคียงค่ะ สีจะสว่างประมาณนี้นั่นเองนะคะ อยู่ที่ความชอบของโลโก้ของลูกค้านะคะ ว่าชอบแบบไหน อย่างสองสีนี้สีไม่เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ สีไม่เหมือนกัน แต่ว่าเป็นภาพเดียวกันนะคะ มองเห็นไหมเอ่ย แป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ สีไม่เหมือนกัน แต่ว่าเป็นภาพเดียวกันนะคะ แล้วก็มีเพิ่มเติมให้ดูนะคะ ก็คือหมวกที่เรียกว่าเป็นงานพิมพ์แบบนี้นะคะ ก็คือภาพนี้ ปกตินะคะ ถ้าลูกค้าทำอะค่ะ มันจะเห็นเนื้อผ้าเลย อันเนี้ยเขาจะเรียบเข้าไปเลยนะคะ หมวกจริงนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ผิวเขาจะอยู่ บนสีขาว โดยที่เขาจะไม่ได้ซึมเข้าไปข้างในนะคะ จะไม่เหมือนงานพิมพ์ที่ปกติที่ทางร้านทำ แต่ก็สามารถพิมพ์ได้นะคะ อยู่ที่ความชอบของลูกค้านะคะ อันนี้จะเห็นชัดหน่อย ปรับสว่างขึ้นจะเห็นชัดหน่อยนะคะว่า หน้าผิวอะค่ะเขาจะอยู่บนหมวกอยู่บน เนื้อผ้านะคะจะไม่ได้ซึมเข้าไปในเนื้อผ้า นี่นะคะ อยู่ที่ความชอบของลูกค้านะคะว่าชอบแบบไหนก็สามารถสั่งได้นะคะเดี๋ยวเรากลับมาดูงานหมวกกันต่อค่ะว่ารอบนี้ที่สั่งนะคะโอ้โหอันนี้เรียงจริงๆเรียงหมวกก็คือเรียงซ้อนกันให้สูงไม่ได้เรียงเพื่อให้เห็นว่า ทำหลายใบไม่ใช่
ทำเรียงใหม่ครับเรียงใหม่
เอาเรียงใหม่อ่ะแล้วเราขอบังไว้ก่อนนะคะขอบังไว้ก่อน
ทำเยอะครับ 22 23ใบ
แล้วก็ หมวกแบบนี้นะคะจะเป็นหมวกพิเศษไม่ได้เหมือนหมวกทั่วไปนะคะเพราะฉะนั้นงานพิมพ์ที่พิมพ์เข้าไปค่ะก็จะพิมพ์พิเศษเช่นกันนะคะแล้วก็พิมพ์ยากด้วย
พิมพ์ยากทำก็ยาก
พิมพ์ยากใช่ต้องใช้เวลาแล้วก็แบบละเอียดมากๆจริงๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องละเอียดแล้วก็ระวังมากๆแล้วก็เรื่องความสูงของขนาดนะคะอันนี้ลูกค้าสั่งเข้ามา6เซนนี่คือ6เซนนะคะซึ่งเต็มหน้าหมวกพอดีเลย ถ้าใหญ่กว่านี้นิดเดียวก็คือไม่ได้รีดไม่ได้เพราะว่ามันจะเกินขอบหมวกไปนะคะที่เห็นตอนนี้คือพอดีอาจจะเห็นว่าเฮ้ยยังมีขอบข้างบนข้างล่างแต่ความจริงพอใส่เข้าแท่นหมวกแล้วค่ะมันเต็มมากเต็มแบบเต็มพอดีเลย
แทนแทน
นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูงานกันใกล้ๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับงานหมวกทั้งหมดในรอบนี้นะคะ ทะแด ยิ่งปรับภาพมุมกว้างอาจจะเห็นว่าสีหมวกสดมากอาจจะสดพิเศษสวยไปนิดนึงนะคะแต่ก็พยายามให้ใกล้เคียงที่สุดนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับงานหมวกรอบนี้สำหรับวันนี้มีสีพิเศษหนึ่งสีนะคะคือสีนี้ค่ะ อันนี้เป็นสีเขียวนะคะ นี่ค่ะ สีเขียวก็จะพิมพ์ลายเป็นสีชมพูขาวเอ้ยชมพูเหลืองชมพูเหลืองนะคะนี่ค่ะ หมวกเขาจะเป็นหมวกไม่แน่ใจว่าเรียกอะไรเหมือนหมวกที่หมวกเดินเขาหมวกชายทะเลนะคะ แต่ก็พิมพ์งานได้ค่ะเรียบร้อยก็สำหรับวันนี้ขอตัวไปจัดส่งก่อนนะคะสวัสดีค่ะไปก่อนนะคะ